อ่ะมา โอ้เดี๋ยวต้องเอาเก้าอี้มาตั้งไม่ได้ กินเลยใช่ไหม
มาใส่เลือดเป็ดรอบนี้ทำไมหัวบาด
หัวบาก ไปเก็บเพชรหัวกระแทกกันดิ
อุบัติเหตุอุบัติเหตุ
หัวหัวกระแทกขออนุญาตใช้มือนะคะทุกคน ไม่งั้นเดี๋ยวหน้ามันจะลงไปเยอะ หน้ามันง่วนเลยนะเนี่ย เดี๋ยวน้ำออกจาก เลือดเป็ดแล้วก็ต้มเลยค่ะเรียบร้อย ต้มเรียบร้อยหมดแล้ว อุ่นนานๆน้ำก็ง่วนหมดละ
จ้ะ
ทำน้ำแข็งๆเอาก็แล้วกัน
จ้ะ
เลือดเป็ดนี่กับไปแมคโครเมื่อวานเนี่ยไปซื้อ เลือดเลือดเลือดเป็ดเขาดีค่ะ
จ้ะ
นุ่มดีแท้โดนความร้อนไปนี่โอ้โหอย่างนุ่มเลย ทำก้อนใหญ่นิดนึง เผื่อมันแตกเผื่ออะไรมันจะได้ น้ำน้อยย่อมแพ้ไฟและฉันใดก็ฉันนั้น อืม อืมเป็นไงล่ะ สะใจไหม
อืม
อืม อืมเละหมดละไข่กู
เครื่องแน่นนะคะเครื่องแน่น
เครื่องไหน เนี่ยตักเข้าไปหนูเปิดหมุนไฟให้แม่นิดนึงหรอกให้มันเดือด เออ ต้องอย่างนั้น เดือดแป๊บเดียวก็ไม่ได้ได้ นี่แม่จะกินข้าวไปเลยวันนี้ ถ่ายคลิปไปเดี๋ยวกินไปให้แกไปเลย ตักให้ตรงแตกๆ เนี่ยมันมันมีไข่แตกๆเนี่ยแม่ชอบชอบนะมันดูแบบ ดูดีมันน่ากินดูยั่วน้ำลาย นี่ค่ะก็เรียบร้อยเลยเนี่ยทุกคนจ๋าแค่นี้น่ะ ขอบคุณเพราะหลายคอมเมนต์นะเขาบอกเออฉันรวนฉันทำฉันก็รวนหมูแบบนี้เหมือนกัน แต่ว่าฉันเป็นคนไม่พิถีพิถันเรื่องน้ำตาลนะคะ น้ำตาลฉันมีแบบไหนฉันก็ใช้แบบนั้น แบบแต่ที่บ้านไม่ค่อยได้ใช้น้ำตาลปี๊บไง ไม่ค่อยได้ใช้น้ำตาลปี๊บ ก็เลยไม่มีติดบ้านแหละ แต่ถ้าใส่มันก็จะหอมมันนะมันจะหอมมียังเอาสะดวกจ้ะ มียังไงก็ใช่อย่างนั้น เดี๋ยวจะดูที่ว่ามันจางลงไหม เอาช้อนนี้ลูก เดี๋ยวแม่ไปคิดเองหนูโคตรที่นี่ไว้ เดี๋ยวมันจะขาดช้อน ดูที่ว่าใส่เลือดไปมันจางไหมถ้าจางจะได้ปรุงเพิ่ม เพราะว่าเลือดน้ำเลือดมันอร่อย ดูดิ แหลม
อืม
ไม่ต้องเลย
พอดีแล้วนะคุณ
ตักขึ้นมาแล้วโรย ผักชีก็จบ มาโรยผักชีก็จบเลย อยากแล้วจะกินค่อย ค่อยโรยเอา
อ๋อ
เรียบร้อยแล้วจ้ะทุกคน โอเคเดี๋ยวตักไว้ให้ตักถุงหนึ่ง หายถุงหนึ่งเดี๋ยวใส่หม้อแยกไว้แล้วเดี๋ยวเราอุ่นเรื่อยๆ